You are listening to the Infinity Podcast. Edutainment at your station.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster โนมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ จะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อเรียกว่าคำสารภาพในคืนฆาตกรรม เอาจริงๆนะ ไปเดินผ่าน B2S มาเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ติดอันดับหนังสือขายดีทุกท่านนะคะ และเราก็โดยความบังเอิญจริงๆ ก็คืออ่านหนังสือเล่มนี้จบลงก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังกัน หน้าแรกนะคะ หน้าปกเป็นเหมือนกับภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอาจจะถูกสอบสวนอยู่ในห้องสอบสวน เพราะว่ามันเหมือนมีโป๊ะไฟอยู่เนาะแล้วเธอก็หันหลังให้กับพวกเราทุกคน แล้วก็ตรงกันข้ามเนี่ยเหมือนดูภาพยนตร์สารคดีฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนอะเวลาตำรวจเขาแบบจะหาผู้ร้ายใช่ไหมเขาก็จะปักหมุดไปตามรูปต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนะคะเป็นอะไรประมาณนั้นสำหรับหน้าปกเนาะตัวหน้าปกเขียนว่าคดีฆาตกรรมที่ขาดเหตุจูงใจ กับหนึ่งชีวิตที่ต้องดับสูญนำไปสู่ความจริงอันคาดไม่ถึง หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ปริซึมนะคะแล้วก็เขียนโดยคุณอามาเนะเรียว แล้วก็แปลโดยคุณวิรานะคะ น่าจะเป็นนามสมมุติเนาะเห็นแปลมาหลายเล่มแล้วก็ต้องบอกว่าพออ่านไปก็ไหลลื่นค่ะ เยี่ยมเลย มาดูหลังปกกัน หลังปกเขียนว่าโทโนะเนกา เด็กหญิงชั้นมัธยมต้น ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมเพื่อนร่วมชั้น คาสุกะอิ โนโซมิ โดยอำพรางว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แม้เธอจะยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกร แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ยอมบอกเหตุจูงใจ เป็นเหตุให้นายตำรวจมาคาเบะทาคุมิ และเจ้าหน้าที่นาคาตะโฮทารุ ต้องออกโรงสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เมื่อเริ่มสืบสวนจากคดีที่ดูเรียบง่ายก็เริ่มเผยความจริงอันน่าตกตะลึง แล้วเหตุใดคาสุกะอิ จึงต้องเสียชีวิต ผลงานของอามาเนะเรียวนักเขียนชื่อดังชาวญี่ปุ่นเจ้าของรางวัล Mephisto Prize นะคะ แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สนนราคาเต็มต้องบอกหนังสือตัวนี้ไม่มีถูกแล้วนะคะ 335 บาท หลายๆท่านอาจจะบอกโอ้ราคาเท่านี้ถือว่าถูกสำหรับเราอ่ะนี้แล้วแต่ ตัวหนังสือเต็มๆเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆนะคะ300กับ10หน้าอ่ะโอเคก็ลองไปดูกันเนาะนี่จริงๆตัวปกอันนึงเนี่ยเปิดเข้าไปหน้าแรกเขาเขียนว่าเมื่อก่อนฉันเคยเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตา ว่าการอ่านหนังสือในที่มืดจะทำให้สายตาสั้น แต่โนโซมิบอกว่าจริงอยู่ว่ามันทำให้ตาล้า แต่ที่บอกว่าจะทำให้สายตาสั้นน่ะเป็นความเชื่อผิดๆอามาเนะเรียวนะแล้วก็คือเอาโค้ดจากในหนังสือมา แล้วก็ตัวข้างในปกเขียนว่าการอ่านคือรากฐานที่สำคัญนะคะ แต่ว่าอย่าไปทำตามเนาะเพราะอ่านหนังสือที่มืดก็ทำให้สายตาไม่ดีจริงแหละ โอเค เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่มีการฆาตกรรม ก็ต้องบอกว่าเหตุเกิดในประเทศญี่ปุ่นเนาะ และการฆาตกรรมที่ว่านี้ เขาก็เหมือนเด็กคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยในเรื่องเนี่ยเขาก็ถูกจับได้คาหนังคาเขาก็คือเหมือนกำลังอยู่กับศพเนาะ ศพของเพื่อนโนโซมิใน เหมือนกับเป็นพื้นที่ร้างแห่งหนึ่ง อาจจะเรียกว่าเป็นโกดังร้างบ้านร้างนะคะ ซึ่งเขาก็จะ งงๆนิดนึงว่าเฮ้ยตัวของเด็กคนเนี้ย ทำไมมีแรงมาจากไหนในการฆาตกรรมเพื่อน เพราะว่าก็ไม่ใช่เด็กที่แบบมีตัวใหญ่หรืออะไรแบบเนี้ย แบกเพื่อนแบบไปได้ยังไงนะคะ คือมันมีคำถามอะไรมากมายเนี่ย แต่ว่าเด็กคนนี้ก็ให้การสารภาพแต่โดยดีว่าเออใช่ค่ะหนูฆ่าเขาเอง ทีนี้ เขาก็เหมือนกับสอบถามว่าอ้าวแล้วยังไงต่อก็คือเหมือนเป็นการสืบสวนสอบสวนเนาะเด็กก็เหมือนบอกแค่เนี้ย แล้วก็บอกว่าคล้ายๆท้าทายเนาะว่าก็ถ้าอยากรู้ก็ให้ไปสืบสวนเอาเองนะแทนที่มันจะเป็นคดีฆาตกรรมแบบว่า โอเคจับได้สารภาพหนูเกลียดเธอเพราะอะไรเงี้ยเด็กแค่ยอมรับว่าเป็นฆาตกรจริงแต่ไม่ยอมบอกสาเหตุว่าฆ่าเพราะอะไร มันก็ทำให้การสืบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่นเลย จะต้องมีการแถลงการณ์ ซึ่งมันก็น่าสนใจว่าฆาตกรของเรานี้นะคะหรือผู้ถูกกล่าวหาและผู้ยอมรับก็แล้วกันเนาะ เนกาเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่กับแม่ตามลำพังเพียง2คน แม่ของเธอเนี่ยก็ฟังดูเหมือนจะไม่ได้ดูดำดูดีอะไรลูกเนาะ ทั้งที่ลูกเนี่ยถูกแบบกล่าวหาเป็นฆาตกรเนี่ยเขาก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่บอกว่าติดต่อแม่ไม่ได้บ้างนะไปเจอแล้วก็แม่นอนกลิ้งเมาอยู่ แต่จริงๆถ้าเราดูไปลึกๆเนี่ย คือส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยมักจะมาจากครอบครัวที่มีปัญหาใช่ไหม ในเรื่องนี้สำหรับเราก็ดูคลับคล้ายคลับคลา คือเด็กหญิงเนี่ยอยู่กับแม่นะแล้วก็แม่ก็เหมือนทำงานกลางคืน คล้ายๆกับว่าทำหลายอาชีพด้วยนะแต่หนึ่งอาชีพนึงก็คือแบบฟีลเหมือนแบบ ต้องไปนั่งดื่มนั่งดริงก์อะไรอย่างนี้นะคะนั่งดื่มนั่งดริงก์แล้วก็ คือถ้าผู้ชายมาคุยหรือผู้ชายแบบนู่นนี่นั่นก็จะเกิดความอายแล้วก็มีความเครียดก็คือวนไป ในวงจรที่ยากจนแต่ก็จะต้องทำงานตอนกลางคืนด้วยทำงานบางทีแบบ ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรแบบนี้ ส่วนเด็กหญิงเนี่ยก็ ชื่อเสียงในโรงเรียนก็แล้วกันนะไม่ค่อยจะสู้ดีนักก็คือว่า บางคนเขาก็จะบอกว่าโอ๊ย แบบเนี่ยเด็กคนเนี้ย มันก็คือเหมือนอะเนี่ยเป็นฆาตกรก็ยิ่งทำให้ดูไม่ดีเข้าไปใหญ่เนาะแต่ว่า นอกจากนั้นน่ะมันก็เหมือนเป็นการรู้กันว่าเนกาเนี่ย1เป็นเด็กที่ฐานะยากจนเธอก็ดูเหมือนไม่ได้จะปกปิดเรื่องนี้นะ ถัดไปก็คือ เสื้อผ้าอะไรเนี่ยคงจะมอมแมมบางคนก็แบบดูว่าอุ๊ย ตัวเหม็นอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งสำหรับเราเนี่ยการเป็นเด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เวลาถูกกล่าวหาอะไรแบบนี้นะสำหรับเรานะมันก็ดูจะเป็นข้อกล่าวหาที่ มันทำให้เราอับอายเนาะแบบไม่อยากจะเข้าสังคมอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่า ตัวบ้านร้างเนี่ย หรือที่ที่เกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกว่า เด็ก2คนนี้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้อย่างไรเพราะว่า1ถ้าเราจะเกลียดใครสักคนเนี่ยอาจจะมีการแบบล่อลวงไปอะไรอย่างงี้เนาะแต่เมื่อตำรวจเนี่ยเข้าไปพบในที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านร้างเนาะ แหมอยากเรียกว่าเป็นโกดังมากเลยนะโอเคบ้านก็คือบ้านนะคะ พอไปเจอเนี่ยก็ปรากฏว่าเฮ้ย ในพื้นที่ในบริเวณบ้านเนี่ย มันเหมือนกับมีร่องรอยของคนเนี่ยมาใช้งานในบ้านหลังนี้วงเล็บแม้จะเป็นบ้านร้าง นั่นแปลว่ามัน เหมือนไม่ได้บังเอิญที่จะมาเจอกันหรือว่าถูกล่อลวงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกล่อลวงแล้วก็อาจจะทะเลาะกันแล้วก็ฆ่าเนาะแต่มันเหมือนกับมีการดำรงชีวิต อาจจะไม่ถึงกับกินนอนอะไรอย่างงี้นะเพราะเขาก็สอบสวนว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยก็กลับเข้าบ้านอะไรปกติในทุกๆวัน แต่มันมีความคือไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจว่ามันไปเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่า สาเหตุที่ถูกจับได้เขาก็บอกว่า คือมันมีการเดินลาดตระเวนของตำรวจในตอนกลางคืน เขาบอกว่าตำรวจก็คิดว่าเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรจากบ้านร้างนี่เนาะก็คิดว่าเฮ้ยต้องเป็นคนร้ายแน่ พอเข้าไปในบ้านค่ะพบเด็กผู้หญิงที่สวมเสื้อโค้ทนะแขวนคอห้อยมาจากเพดานนะแล้วก็ เด็กคนนึงวิ่งผ่านชิวไปทางด้านข้างของตำรวจ ก็เลยจับกุมเอาไปได้นี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะ ซึ่ง เขาก็บอกว่ามันก็มีการพูดถึงเรื่องราวของโทษประหารชีวิตเนาะแต่เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นั่นเองก็คืออายุเพียงแค่14ปี เขาบอกว่าในประเด็นนี้อาจจะไม่ต้องห่วงนะเขามีพูดถึงเรื่องกฎหมายนะว่าถ้าผู้กระทำผิดอายุไม่ถึง18ต่อให้คดีมีโทษร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตเพราะอย่าลืมญี่ปุ่นยังมีโทษประหารชีวิตอยู่จ้ะก็จะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตแทนนะคะก็ ดังนั้นเนี่ย การรับสารภาพในมุมของตำรวจก็สงสัยเขาบอกว่าจริงๆปฏิเสธก็ได้เพราะว่าตัวเธอก็ถือว่าอายุมันก็ยังไม่ถึงกับจะต้องโทษแบบร้ายแรงสุดนะ เด็กคนนี้เมื่อไม่เปิดปากนะหน้าที่ของตำรวจ2คนซึ่งก็เป็นคู่หูที่แบบไม่น่าจะเป็นไปได้เลยหนึ่งก็คือนายตำรวจหนุ่มท่านหนึ่งนะคะจับคู่กับตำรวจหญิงอีกคนหนึ่งซึ่งมันก็มีเรื่องของเพศมาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะประมาณว่า ในความรู้สึกอะนะตำรวจก็แบบโอ้โฮแบบทำไมต้องให้จับคู่กับผู้หญิงแบบจริงๆอยากจับคู่กับรุ่นพี่ที่เป็นตำรวจด้วยกันในแบบสายงานสืบสวนเดียวกันดีกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกจะถนัดกว่า ก็มีการแบบพยายามโทรไปล็อบบี้อย่างงี้สิว่าแบบแบบคล้ายๆอยากเปลี่ยนคู่หูอะแต่ว่าก็ไม่สามารถกระทำได้เนาะทำไม่สำเร็จก็ต้องอยู่กับตำรวจหญิงคนนี้ไปนะมันก็น่าสนใจว่าในเรื่องนี้มันมีประเด็นของเพศเข้ามาเกี่ยวเนาะการที่บอกว่าแม่เนี่ยต้องทำหน้าที่คือจากภาพของญี่ปุ่นเนี่ยเราก็อาจจะแบบพ่อจะเป็นคนทำหน้าที่หลักเนาะในที่นี้คือกลายว่ามีแค่เด็กหญิงกับแม่ แล้วก็อีกบ้านนึงเนี่ยเด็กที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะเขาก็มีแค่พ่อ พ่อกับตัวของเด็กหญิงเหมือนกัน แล้วพ่อเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่แบบกำลังป่วยหนักนะแล้วก็มีอาการแบบซึมเศร้าเข้าร่วมแง่ละเพราะว่าลูกสาวสุดที่รักเนี่ยได้เสียชีวิตลง ความประหลาดอีกอย่างก็คือว่าเขารู้สึกว่าเด็กสองคนนี้ในเรื่องเนาะไม่น่าจะโคจรเข้ามาเจอกันได้ทุกท่านเพราะว่าเด็กคนนึงแบบเป็นลูกคุณหนูฟีลลูกคุณเด็กคนเสียชีวิตเนี่ยเนาะ บ้านรวยแล้วก็ เป่าฟลุตอะไรเงี้ยคือมีความหวังความฝันและแถม เมื่อเขาสืบสวนบรรดาเพื่อนๆแล้วก็คุณครูและอื่นๆเนี่ยก็ค้นพบว่าเฮ้ย เด็กผู้หญิงคนที่เสียชีวิตเนี่ยจริงๆเป็นคนดีมากนะคือแบบไม่ได้มีศัตรูหรือผู้ใดที่มาแบบผูกพยาบาท รวมทั้งเขาก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอะต่อให้เด็กผู้หญิงที่ว่าเจ้าเนกาเนี่ยที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนฆ่าเนี่ย เขาก็งงว่าแล้วมันไปบาดหมางกันตอนไหน หรือมันมีเหตุที่จะแบบล่อลวงเข้าไปในบ้านร้างนี้ได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเราแหมถ้าพูดแล้วมันจะสปอยอะเนาะ แต่ก็พูดตามตรงว่า พอเรื่องราวเนี่ยจริงๆหนังสือ300กว่าหน้าเนี่ยนะแต่การสืบสวนในเรื่องที่บอกเราเนี่ยมันให้ฟีลว่าใช้เวลา เป็นหลักแบบ อ่ะเหมือนทั้งเรื่องวนไปแบบ1วันจบอะไรแบบนี้มากเลยนะคะเพราะว่าจะต้องรีบแบบมีเรื่องของการแถลงการมีเรื่องของการเปิดตัวว่า ตกลงใครคือ ฆาตกรหรือว่าฆาตกรเนี่ยฆ่าทำไมหรือจริงๆแล้วเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่าที่แบบ เด็กผู้หญิงคนนี้ปิดบังตัวเองแล้วเพื่อนก็เลยแบบมาออกรับหน้าแทน ทีนี้พอค้นลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีเรื่องสะเทือนใจสำหรับเราเนี่ยพอยิ่งอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยทำไมมันช่างแบบ มันมีประเด็นเรื่องของกฎหมายเนาะมันมีประเด็นเรื่องของสวัสดิการสังคมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าคุณมีความยากลำบากในชีวิตเนี่ยคุณสามารถไปขอ เงินช่วยเหลือได้ แต่สังคมญี่ปุ่นอะค่ะในเรื่องเนี่ยก็จะพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าแบบ เรา ต่อให้เรายากจนและเราก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะที่จะต้องได้รับ บรรเทาทุกข์นะศูนย์บรรเทาทุกข์จากรัฐเนี่ย แต่การที่จะถ่อไปแล้วก็ไปขอเงินเนี่ยมันรู้สึกในสายตาคนญี่ปุ่นรวมทั้งตัวคนขอเนี่ยเขาแบบรู้สึกอาย รู้สึกแบบไม่ได้ฉันจะไม่ขอนะ แม้จะต้องการนะแล้วพอไม่ขอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนั่นก็แปลว่าความทุกข์เนี่ยมันก็ตกกลับไปอยู่ที่ตัวเองหนึ่งก็คืออย่างคุณแม่เนี่ยก็ต้องทำงานหลาย หลายหลายกะเนาะเหมือนหลายอาชีพนะคะในขณะที่ตัวของน้องเนกาเองเนี่ย มันก็แบบตำรวจเขาก็สืบสวนเก่งนะแต่อย่างว่าเนาะมันก็เป็นแบบเรื่องราวแบบแนวสืบสวนสอบสวนอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเด็กคนเนี้ยอยู่ม.ต้นซึ่งตามหลักการเนี่ยจะไปสมัครงานพิเศษที่ไหนเนี่ยเขาก็คงจะไม่ให้ทำเนาะเพราะมันก็เป็นเรื่องของกฎหมายเยาวชนอะไรว่าไป แต่ว่าเด็กคนเนี้ย จะมีลักษณะว่า เขาเหมือนตอนเช้าๆเนี่ยจะ หรือช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยจะมีการนั่งรถไฟ เข้าเมืองออกเมืองอยู่เป็นประจำเหมือนกับเขาไปที่ไหนสักแห่งนะตัวน้องที่เป็นฆาตกรเนาะ เสร็จปุ๊บเขาก็เลยไปตามที่พวกนายสถานีรถไฟ ซึ่งมันก็กลายว่าคนเนี่ยก็เห็นว่ามีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งอายุอานามก็น่าจะยังไม่ถึงชั้นม.ปลายเนาะ เดินทางไปมาก็มีการเห็นจริงแล้วก็มีการเหมือนกับเอ๊เด็กคนนี้เป็นอะไรไหมนะแต่มันไม่มีใครใส่ใจทุกท่านก็คือปล่อยให้เด็กแบบเดินทางตามลำพังไปโดยที่ไม่ถามอะไรแต่ถามว่าเห็นไหมเพราะว่าเด็กคงเดินทางประจำก็เห็น เขาก็เลยสืบไปเรื่อยๆจนรู้ว่าอ้าวจริงๆเนี่ยเด็กคนเนี้ยเหมือนกับถ้าจะเล่นงานแม่ของเด็กเนาะสามารถเล่นงานได้เลยคือว่าแม่เนี่ย พร้อมกับ ต้องบอกว่าสนับสนุนเต็มที่เนี่ยให้ลูกสาวไปทำงานตอนกลางคืนซึ่งจริงๆอะตามกฎหมายเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าเธอไปทำเหมือนกับเป็นอยู่ในร้าน กินดื่มเนาะ <chuckles> แนวๆแบบว่าต้องเสิร์ฟแอลกอฮอล์เสิร์ฟ drink อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยคนที่จะทำได้เนี่ยมันก็ควรจะแบบอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยไปแล้ว อะไรแบบนี้แต่ว่าเด็กก็ไปโกหกกับทางร้านว่าเออแบบเนี่ยหนูเรียนปีนี้แล้วนะคะที่นี่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าทางร้านน่ะรู้ไหมว่าเด็กเนี่ยน่าจะอายุไม่ถึงคือนึกออกไหมเหมือนเราแบบ เรามีเด็กมาโกหกเราอะเราก็จับได้แต่เราก็แบบ เราอยากได้คนมากในการมาทำงานร้านเนี้ย ทางร้านก็เลยแบบเออๆออๆไปก็ทำให้เด็กเนี่ยนะเนกาก็เออเต็มที่เลยได้ทำงานพิเศษซึ่งการทำงานพิเศษเนี่ยกลายเป็นว่าพอเด็กทำใช่ไหม แม่ก็ คือแม่นี่มีอาการเหมือนกึ่งซึมเศร้าแบบโอ้ไปทำงานวันนี้ขอพักแต่ว่าเจ้าของร้านก็ใจดีมากเลยให้ไปทำต่อแม้เราจะทำๆหยุดๆทำๆหยุดๆแต่พอลูกเนี่ยมีการหารายได้เข้ามาได้เนี่ยแม่ก็ยิ่งแบบโอ้ดีเลยตอนนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวแม่ขอพักก่อนอ้าวนะคะ กลายเป็นปัญหาครอบครัว ตำรวจเนี่ยก็ไปหาแบบหลักฐานจำนวนมากนะก็ยังไม่เห็นสาเหตุจริงๆว่า ทำไมเด็กคนเนี้ยจะต้องตัดสินใจฆ่าเพื่อน แล้วเนกาก็ไม่มีเพื่อนสนิทเลยนะแต่เหมือนไปสืบค้นมาได้ว่ามีคนคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่พอจะ รู้จักมักคุ้นกับเนกา ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนี้ก็เหมือนยืนยันนอนยันเลยว่าเนกาเนี่ยไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอนไม่มีทางเป็นฆาตกรในขณะที่เพื่อนคนอื่นอาจจะแบบว่า ก็คือรังเกียจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วว่าบ้านยากจนนู่นนี่นั่นก็คงจะแบบอิจฉาเด็ก ลูกคนรวยละตี้เธอก็เลยแบบไปฆาตกรรมเขาอะไรเงี้ย แต่เพื่อนรักผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีทาง เนกาไม่มีทางทำอย่างนั้นไม่มีมูลเหตุจูงใจและอีกอย่าง จุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่า เด็กผู้หญิงบ้านรวยเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็มักจะถามถึงเนกาในแง่ดีนะหนูโนโซมิเนี่ยก็แบบเอ้ยเนกาเป็นยังไงเนกาแบบทำไมขาดเรียนบ่อยอะคือเนกาเนี่ย คนที่ไม่ชอบเนี่ยนอกจากเพื่อนคุณครูก็จะไม่ชอบเพราะว่านางมาเรียนนางก็มาหลับ ประมาณนั้นคือไม่ตั้งใจเรียนเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงจะได้เรียนต่อมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะ แต่แบบโนโซมิเนี่ยดูจะเป็นห่วงเป็นใยเนกา แต่ว่าการที่สองคนนี้อยู่ในพื้นที่สาธารณะเนี่ย มันฉากมันก็จะตัดสลับไปนะคะระหว่างการสืบสวนสอบสวนของตำรวจแล้วก็ ความคิดห้วงคำนึงของเนกาก็คือเหมือนฆาตกรเราอะเป็นคนเล่าเรื่องว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็จะมีซีนจริงๆว่าแบบเนกาก็รู้สึกไม่พอใจที่โนโซมิอะเป็นห่วง แบบแหมมันฟีลเหมือนแบบเพื่อนรักเนาะแบบแอ๊บอะก็คือแบบเออเนกาเธอเป็นไรไหมแล้วทำไมเธอตั้งใจเรียนหน่อยนะเห็นเธอแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เนกาก็แบบโอ๊ยทำไมต้องมาถามแล้วก็แบบเหมือนทำท่าหยิ่งใส่โนโซมิอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีจุดสังเกตในคำพูดเหล่านั้นในการกระทำเหล่านั้นมันก็จะเห็นว่าอ้าว จริงๆโนโซมิเนี่ยไม่ได้ถามไปเพื่อ ล่อหลอก ยั่วยุหรือใดๆคือมีแต่ความปรารถนาดีให้กับเนกาเพียงแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะดูมีความรู้สึกว่าเนกาเนี่ยไม่เปิดใจแล้วก็ไม่เข้าใจว่า ผู้หญิง คนเนี้ยคือในมุมของฆาตกรนะเขาก็มองว่าเด็กคนเนี้ย โนโซมิเนี่ยมันเหมือนเป็นนางฟ้าเลยเป็นคนดีตัวฆาตกรแบบ ก็ยังยอมรับอะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้แบบมันเป็นคนดีแล้วก็เฮ้ยมาคุยกับเราเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากให้มาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ คือถ้าเราเมาส์มากไปกว่านี้ทุกท่านมันจะเป็นการเฉลยเรื่องราวแล้วแต่เราบอกได้เลยว่าพอมันอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดความรู้สึกสะเทือนใจนะมันเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เด็กเนี่ยนะคะขอเรียกว่ายังเป็นเด็กอยู่นะเป็นวัยรุ่นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราแบบหาทางออกในชีวิตไม่ได้เนี่ยหลายคน มันไปหาทางออกแบบผิดๆอะในเนื้อเรื่องเนาะ แล้วก็มันก็น่าเห็นใจเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะหันไปปรึกษาใคร ผู้ปกครองเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นที่พึ่งพิงได้ในยามคับขัน หรือยามที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องตัดสินใจ ก็กลายเป็นว่าเด็กเนี่ยก็ไปคิดเองเออเองแล้วสุดท้ายมันก็นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมในที่สุดแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็มีความ plot twist นี่นะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยให้ไปติดตามอ่านกันก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่เราแนะนำแต่เรารู้สึกว่าพออ่านจบต้องติด trigger warning นะสำหรับใครก็ตามแบบ เนี่ยเรื่องฆ่าตัวตายเรื่องอะไรเงี้ยสะเทือนใจก็อย่าเพิ่งหาอ่านนะแต่ถ้าใครชอบแบบแนวแบบโอ๊ยมันโหมันมีความดราม่าตรงนี้อะไรเงี้ยเนาะทั้งสืบสวนสอบสวนและดราม่า แนะนำอ่านได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่อยู่ร่วมกันกับเราจนจบรายการแล้วก็ในโอกาสหน้าเราจะพาไปรีวิวกับหนังสือเล่มไหนก็โปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า